สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาสอน วิธี เจียวกากหมูนะครับ กากหมูทอดกินกับก๋วยเตี๋ยวนะครับ กินกับส้มตำได้ครับ เราเจียวกากหมูนี้เพื่อที่จะเอาน้ำมันนะครับ น้ำมัน เอาไปทำได้หลายอย่างนะครับ เดี๋ยวจะสอนวิธีกันนะครับ นี่นะครับ จะใช้เตาถ่านนะครับในการเจียว ทางร้านวันนี้ก็ใช้ประมาณห้ากิโลนะครับ นี่ครับ มันแคบนะครับ เราใช้มันแคบ มันติดหนังนะครับ ถึงจะอร่อยครับ นี่ครับ กำลังร้อนนะครับ คนไปเรื่อยๆครับ คนแล้วก็พักไว้สักห้านาทีแล้วก็มาคนต่อนะครับ ไม่งั้นมันจะติดกระทะนะครับ ก่อนที่เราจะเจียวนี่เราก็ต้องเติมน้ำไปนิดนึงนะครับ เพื่อให้เพื่อไม่ให้มันติดกระทะครับ เติมน้ำเปล่า เติมเกลือครับ เพื่อจะมีรสชาติขึ้นมาครับ นี่ครับ เจียวไปเรื่อยๆครับ คนระวังอย่าให้มัน ไหม้กระทะนะครับ ติดตูดกระทะ มันคนอยู่เรื่อยๆนะครับ ทำอาหารต้องใจเย็นๆนะครับผม ใจร้อนไม่ได้นะครับ จะไม่ รสชาติจะไม่ถูกปากครับ ใจร้อน คนไปเรื่อยๆครับ เจียวไปเรื่อยๆครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ นี่มาบอกสูตรเคล็ดลับ นะครับผม สามารถนำไปประกอบอาชีพได้เลยครับ นี่ครับ เจียวเองครับ จะได้อร่อย ซื้อของเพื่อนก็ ของใหม่บ้าง ของเก่าบ้าง เสียรสชาติครับ เสียลูกค้าด้วย นี่นะครับ ผ่านไป สิบห้า นาทีครับ เริ่มจะมีน้ำมันออกมาแล้วนะครับ อันนี้ ก็มีคุณแม่คุณยายครับ ช่วยเจียว นี่ครับ คนไปเรื่อยๆครับ ตอนน้ำมันออกจะเริ่ม คนยากหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเริ่มจะติดกระทะ ค่อยๆคนครับ อันนี้ใช้เตาถ่านนะครับ ประหยัดแก๊สนะครับ นี่ครับผ่านไปยี่สิบนาทีครับ เริ่มจะเหลืองแล้วนะครับ เริ่มจะเหลือง คนไปครับ คนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันจะติดกระทะ ติดกระทะแล้วก็ไหม้เสียหายครับ น้ำมันกำลังออกเต็มที่นะครับ
แช่ในน้ำมัน
นี่นะครับเหลือง
ให้มันเย็น
โอเคได้ครับ ได้ที่แล้วครับ
ชั่วโมงแล้วค่อยทอดใหม่
น้ำมันเราก็ตักแบ่งไปเลยได้เลยนะครับ
แช่น้ำมันให้มันเย็นตัวลง
ให้เหลือ
น้ำมันเย็นตัวลงแล้ว
ไว้ ติดกระทะพอประมาณนะครับ
แล้วไฟแรงก็ทำเหมือนหมูกรอบนั่นแหละ
นี่นะครับ
น้ำมันหมูขวดละสี่สิบบาทป้าขายเด้
ก็ปอกขายได้
กำลังได้ที่ครับ
ขวดน้อยๆยี่สิบบาท
เริ่มเหลืองครับ
นะ ขวดนี่หน่อไม้เรา
เดี๋ยวเราจะพักแช่น้ำมันไว้นะครับ
แต่ว่าเราทำไม
อีกประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงแล้วครับ หรือว่าไว้ทั้งคืนก็ได้ครับ ตอนเช้าเราค่อยมาทอดต่อ นี่นะครับ เป็นกากหมูที่เราพักไว้หนึ่งคืนนะครับ นี่ครับ คราวนี้เรามาเร่งไฟเลยนะครับ เร่งไฟแรง เพื่อให้กากหมูของเราพองตัวขึ้นนะครับ จะได้กรอบนานข้ามวันข้ามคืนครับ เคล็ดลับเลยนะครับ นี่ ปิดฝาไหมครับ เร่งไฟครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าจะพองขนาดไหน นี่ครับ เริ่มพองแล้วครับ
หมูก็เริ่มพอง
เร่งไฟอยู่นะครับ ทำเทคนิค
เร่งไฟแรงตลอด
คล้ายๆกับการทอดหมูกรอบนะครับ เราต้องตุ๋นน้ำมันก่อนนะครับ
สิบนาทีได้นะ
แล้วก็มา ทอดไฟแรงทีหลัง มันก็จะพองตัว ครับ เริ่มพองแล้วครับ ครับ เริ่มพอง เริ่มจะเหลืองขึ้นมาอีกรอบนะครับ กรอบหรือไม่กรอบอยู่ขั้นตอนนี้นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนี่ครับ เราต้องเร่งไฟ
กรอบนาน
คนไปเรื่อยๆครับ
ข้ามวัน
เพื่อให้ความร้อนมันกระจายอย่างทั่วถึง
ข้ามวันข้ามคืน
กากหมูประมาณห้าโลนะครับ ได้ประมาณนี้นะ นี่ครับ นี่ครับพองเต็มที่แล้วครับ เดี๋ยวมันจะเหลืองอีกทีหนึ่งนะครับ เราตักขึ้นพักไว้ก่อนนะครับ
ประมาณขนาดนี้ ตักออกจากน้ำมัน
น้ำมันนี้เราก็ใช้ประกอบอาหารได้ครับ ทอดไก่ทอดหมูทอดปลาได้หมดครับ อันนี้ตักไปแล้วครึ่งหนึ่งนะครับน้ำมัน
น้ำมันที่ทอดก็ เอาไปขายได้
เหลืออีกครึ่งหนึ่งนี่ครับ ได้น้ำมันครับ
เอาไปประกอบอาหารได้
ที่เหลือกากหมูแล้วก็แพ็คถุงขาย ถุงละยี่สิบบาท
ไม่ต้องซื้อน้ำมันอีก
ก็ได้ทั้งน้ำมัน
ได้สองทาง
ทั้งได้ค่าแคบหมู แคบหมูกิโลนึงก็ประมาณห้า
ทางเสียงเอานะครับ กรอบไม่กรอบ
สิบถึงหกสิบบาทครับ หาซื้อได้ตามทั่วไปนะครับ ตลาด นี่ครับ
อันนี้มันแคบเนาะ เขาเรียกมันแคบ
กากหมูทอดครับมันแคบครับ
แคบหมูติดหลัง
ทำเองครับ ลูกค้าจะได้ติดใจนะครับ ติดใจในร้านเรา นี่ครับ ฟังเสียงเอานะครับ เสียงพอง ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สอนวิธีทำมันแคบนะครับ กากหมูกินกับก๋วยเตี๋ยวนะครับ กินกับส้มตำได้ สูตรสร้างอาชีพสร้างรายได้ครับ ครัวโคป๊อปครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ